สวัสดีครับทุกทุกๆคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Crazy Elevator เรามาดูของที่สำคัญที่เราจะต้องใช้กันเลย ขอไฟเขียว เออรองเท้าบินได้แล้วก็กระตุก ใช่ โอ้พิซซ่าไร้ประโยชน์ทิ้งไป โอเค ก็ไฟไปสองอันแบบนี้ บอกว่าแค่เอารองเท้าเนี่ยมันก็รอดแล้วล่ะ ไม่เสียงดังจังวะ เบาก่อนเลย โอเค น่าจะได้ยินกันแล้วนะโอ้โหได้ยินแล้วใช่ไหม โอ้ อะไรอะ โมนาก้านะฮะอันไหนดูซิ หัวไดโนเสาร์ โอ้ my god อาร์มเละเป็นขี้เลย อุ้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ เพิ่มเสียงมันก็นาน ขออันนี้ ไม่ได้อ่ะ ของเต็มแล้วว่ะ ว้าว เพิ่มเสียงหน่อยหนึ่ง ได้ยินไหมว่า เอาเสียงอะ มันไม่เพิ่มอ่ะสงสัยค้างแน่เลยคุโรมิอย่าง อะไรขอถือไฟเขียวไปก่อน อะไรอ่ะ What is that อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร หน้ามายืนโชว์ตรงนี้ อุ๊ย เหมือนข้างในนี้มีอะไรสักอย่างอยู่ ควรหนีไหมเนี่ย อุ๊ยโคตรน่ากลัวเลย อินเบบี้นู ว้าวมาแล้ว มาแล้ว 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 อุ๊ยลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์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 ปิดปิดปิดหนีปิดหนี จะน่ากลัวไปไหนวะเนี่ย ปิ้ว ปิ้ว เห็นแล้ว Slender Man นะ Slender Man มายืนอยู่ข้างหน้าโอ้ โอ้ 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 my god อืม ตื้อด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 ื้อ ดื้อดื้อเออเพลงมันดี ผู้นายมุดอะไรกันน่ะ ไม่มีอะไรน่ามุดเลย หน้ายังสดใสอยู่เลย อุ๊บขอมุดบ้าง โอ้โอ้ถูกดัน คืออะไรอะ โอ้ชัดเจนไดโนเสาร์แน่นอน ขอปีนหนีก่อนเลย อืม ขอถือไฟก่อนมองไม่เห็นเลยมืดมาก โอ้โหชัดเจนเลยครับ ชัดเจนครับ ชัดเจน ชัดเจนบอกเลย ชัดเจนแจ่มแจ้ง ชัดเจนแจ่มแจ้งบอกเลยไดโนเสาร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนอันนี้มองง่ายกว่าเว้ยทำไมหัวหัวเขียวๆไหนครับไดโนเสาร์มองไม่เห็น ทุบอะไรวะข้างนอก อะไรวะ เสียงแบบนี้ โอ้ไดโนเสาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ยิวยิวขอเขียวก่อน วิวเวียนมากเลยตอนนี้ เวียนหัว วิ พื้นที่ไม่พออีกแล้ว เฮ้ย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 ขอขึ้นหน่อย โอเค หมดยัง อ๋อหมดแล้ว อูแดงเถือกเลยแฮะ นี่จะอยู่ตรงนี้ด้วย อินเบบี้นูนายแต่งตัวเท่มากนายกี่ Robux อะขอบ้างดิ อืมผลักคุณออก ฉันถือไฟเขียวนั่นแหละ อ่าอันนี้เป็นไฟเหลือง ไปดูกันเลยอุ้ยน่ากลัว เอาเขียวดีกว่าไหม เออ คืออะไรมองไม่เห็น Oh my god หนีก่อนเลยไม่ไหวแล้วน่ากลัว เอาไป อะไรวะ อาลีบาบาอย่างนั้นเหรอไม่ได้ อะไรอ่ะ ก็มีคนขอเป็นเพื่อนด้วยอายอมรับไปก่อน อะไรอ่ะ คัตนี้เหรอ ว้าวน่ากลัว มันยิ้มแบบนี้มันยิ้มอะ My God That's so scary. No I'm die ไหมเนี่ย I'm จะได้ไหม มันมัน ลุงนี้ออกจากลิฟต์ก็ดี โอ้ยต้องซื้อของใหม่หมดเลย เอาอะไรดี เอาอันนี้อ่ะ เหมือนเดิม อันเนี้ยอยากได้เอาขอซื้อหน่อยเออโอเค อ้าวทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ มันซื้อของไม่ได้เอาได้แล้ว นี่อันนี้วิ่งเร็วอู้ยังไม่ทันได้กดเลย ขอไฟสักอันหนึ่งโอเคไปเลย ดื้อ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 ว้าไหลไปแล้วตึง มีอะไรจ๊ะ ขอดูหน่อย อ่าตาตาลาดีดีดีดาดีดาลาไม่ดันดาดีดาดีดันดัน มันจะมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลยขอลบก่อน ว้าวขอลบมาเร็ว เสียงหัวเราะมาเต็มเลย หนีก่อนเลย เฮ้ยใคร กำลังจะหลบเข้าซอกของเขาอะเข้าไม่ได้ ตายเลย น่ากลัวมากเลย Crazy Elevator ลิฟต์บ้าจริงๆด้วยลิฟต์เป็นบ้ามากเลยอ่ะ เอาเหมือนเดิมรองเท้า รองเท้ากระโดด เพียงแค่มีรองเท้าอันนี้ก็รอดแล้วไปแล้วเว้ย ประสาทบ้าบอคอหอยทอดเลยว้าตัวอะไร อ๋อไม่มี อาจจะมีแต่ หายปากในคลิปนี้เว้ยตังค์จะหมดแล้วเหลือห้าร้อยกว่าเองอ่ะ ไฮคุมะสองหก เอส เค ลิมห้าห้า โอ้ยไปดูกันเลยอุ้ยเขียวเขียวแปรดเขียวแปรดบอกเลยเขียวแปรด นี่เอาไฟหน่อยเฮ้ย อันนี้เหมือนแบบ เหมือนแบบ survival เลยอ่ะ แบบหนีรอดเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยเหมือนแบบ survival เลย นี่ไง อาลีบาบา <laughs> อาลีบาบา โอ้นี่ดูสิคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งก็แค่ ว้าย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 อืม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  อาดาดัดดันละดีดีดีดันดันละไม่ดันดันดีดีดีดันดันเอาขาเท้าติดเท้าติด มันอยู่ตรงนี้อ๋อไม่ใช่เพื่อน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  เออโอ้ยหนีบนต้นไม้เนี่ยแหละมันจะปลอดภัยแล้วถือไฟเหรอ น่ากลัว ว้าตกใจโอ้เพื่อนอืม โอ้ยเพื่อนมีผีไหมโอ้ยเพื่อนเออเฮ้ยอ๋อ รอดแล้ว เออกลัวกลัว That's so scary มัน เออเพลงดื้อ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 เอา ได้ยินไหม ตึกแตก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 วู้ ไม่มีไมโครโฟนก็ลำบากหน่อยอะต้องพูด brush ไหนดูวายต้องใช่แน่ๆอีตัวนั้นแน่ๆจะต้องรีบหนีก่อนเลยตรงนี้ไม่ที่อยู่เฮ้ยตะกี้อยากเข้าแต่เข้าไม่ได้ ไปบนลิฟต์ ขึ้นบนลิฟต์ขึ้นไปบนตัวลิฟต์ขึ้นไปบนตัวลิฟต์ ฮึบ อะไร จะรอดไหม เพื่อนอย่าออกไปตีเดี๋ยวมันรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เพื่อนอย่าขอร้อง <gasps> ได้ยินเสียง โอ้ น่ากลัว อูโซนิกครับ อุ้ยหัวเราะแบบน่ากลัวมากไอตัวเนี้ยน่ากลัวสุด น่ากลัวมากค่ะไม่เอาเลยอะ ไม่เอาไม่ได้เลยมันน่าจะชอบนะ ดูหน่อยได้แบบดู ซ่อนของก่อน มันเห็นอ้าวหมดเวลาแล้วเหรอ เย้ไม่เจอผีเย้ เย้ร่วงลงมาได้เลย ไม่เจอผี เย้ตังกำมะพันเหมือนเดิมแล้ว เคยเล่นแบบนี้แล้วมือเปล่ารอดหมดทุกด่านด้วยล่ะเรือปะเรือปะเรือปะ เชื่อปะ เล่นต่อเลย อุ้ยอะไรอะน่ากลัว เขาถือไฟก่อนเลย อะไรวะเนี่ย มันต้องมีอะไรน่ากลัวแน่ๆฉันขอหลบก่อนเลย คือลูกบอลเลย อุ้ยเหมือนฉากแปลกเพลงเยอะๆแอลยับเพลงแบบเพลงเปิดตัวอะไรอย่างนี้ อุ้ยเสียงโฮดีโฮดาโยอะไรอะน่ากลัว อะไร เออนี่ตรงนี้นี่แหละเออปลอดภัย ถือไฟด้วยจะได้สว่าง ฮูเลเลเลโยฮูเลเลเลโย น่ากลัว น่ากลัวมาก ไหนปีศาจอยู่ไหน อยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วทำไมไม่มีดาบตรงนี้แล้วฉันหยิบไม่ได้วะเนี่ย ลองขี่ดาบดิ อยู่บนดาบได้ด้วย นั่นไงปีศาจ อยากอยู่ตรงนั้นนะสูงว้าวโอ้ เฮ้อ ไปเออ ไปเลย อเมล่า โล ลายะ